สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา สบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเมื่อคืนนี่เป็นจังไดเด้เนาะ หนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้านะ หกหนึ่งเก้านี่ไปออกที่เลขไปออกที่ข้างบนพุ่นเลยพี่น้องเฮา ออกสองตัวบนพุ่นเนาะสลับกันเลยวะ โอ้ย แต่สิมีคนถืออยู่บ่เนาะนี่เนาะ สองเอ้ยหกหก หนึ่งเก้า หกหกหนึ่งเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ผมดันไปให้ อ่า บนล่าง ไปออกข้างบน เนาะ หนึ่งเก้านะ เมื่อวานผมให้หนึ่งเก้าข้างล่างเนาะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า นะ เด่นไปที่เจ็ดกับเก้านะเด็กเจ็ดเลขเก้าที่เด่น นะ วันที่แปด ผมให้เลขเด่นไปที่เจ็ด แล้วก็เลขเก้า นะดันไปออกที่หนึ่งเก้า พี่น้องเอ๋ย นะ เข้าไปที่บนนะครับ เข้าไปที่เลขบนหนึ่งเก้า นะครับ อ่ะวันนี้ผมจะมาแจกสูตรนะแจกสูตร คำนวณ บนล่างนะ บนล่าง ลาวพัฒนา งวดที่จะถึงวันที่สิบ นะ โอเคนะครับ นะ ถ้าใครเล่น เจ็ดเลขเจ็ดเลขเก้านะก็โอเคนะ มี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 ใครถูกบ้างนะ อ่ะส่งกำลังใจมาให้มาให้ให้ให้ผมดูด้วยนะครับว่าถูก ถูกหรือไม่ถูกนะครับ นะคอมเมนต์มาเลยนะครับ นะ ขอโทษทีให้ ให้บนล่างนะแต่ไปออก สองตัวบนเลยหนึ่งเก้านะขอโทษที นะครับ อ่ะวันนี้ผมจะมาแจกสูตรคำนวณ ลาวพัฒนานะสูตรคำนวณบนล่างลาวพัฒนา นะเท่าที่ผ่านมาก็โอเคนะครับ อ่าเข้าดีนะ ไม่ค่อยหลุดนะ โอเคนะครับอ่ะวันนี้จะมีอะไรบ้างนะตัวเลขจะมาตัวไหนในวันพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ นะครับ อ่ะผมจะคำนวณให้ดูนะ หลักสิบ เอาหลักสิบนะเลขห้านะ หลักสิบบวกหลักพัน สี่บวกห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เราเขียนลงเลยเก้านะ เก้าบวกไป เก้าแล้วก็ศูนย์ บวกไปอีกหนึ่งแต้ม ได้เลขหนึ่งนะ เก้าศูนย์หนึ่งเลขที่ออกก็คือ เก้าเก้าเก้านะครับ นะถือว่าเข้า เอาทีนี้เลขล่างมีอะไรบ้างนะมีห้า สองบวกสามได้ห้า สองบวกสามได้ห้านะ ไม่ค่อยหลุดนะครับสูตรนี้นะครับไม่ต้องไปบวกอะไรไม่ต้องไปลบอะไรมากมายนะครับ สองบวกห้าได้เอ้ยสองบวกสามได้ห้า ได้ห้า บวกไปหนึ่งแต้มได้หกบวกไปอีกหนึ่งแต้มได้เจ็ด นะ ออกไปที่เจ็ดเก้าเก้าเก้านะครับ นะ เลขล่างนะครับ สิบ สิบล่างนะครับ โอเคนะครับเข้าไปที่ เลขเก้าแล้วก็เลขเจ็ดนะ ไปที่หลักสิบเลขเจ็ดหลักสิบนะครับ นะครับ โอเคนะ เข้าไปที่เลขเจ็ดเลขเก้าออกไปที่เจ็ดเก้าเก้าเก้านะที่เด่นวันนั้นนะผมให้เลขเก้านะครับ นะครับ อ่ะงวดถัดไปมีอะไรบ้าง เจ็ดบวกเก้า เก้าบวกเจ็ดได้หกนะได้หก ได้หก บวกไปหนึ่งแต้มได้เจ็ดบวกไปอีกหนึ่งแต้มได้แปดนะครับ เด่นไปที่เลขหกนะครับวันนั้นนะ อ่ะ มีอะไรบ้าง สามบวกเก้า เก้าบวกสามได้สองได้สองนะครับ ได้สอง สองได้สามได้สี่ นะเลขที่ออกวันนั้นก็คือ เลขล่างไปออกที่ สองหกนะสองหกเก้า เข้าไปที่เลขหกเลขสองนะครับ ไม่หลุดเลยนะครับ นะ อ่ะงวดถัดไปมีอะไรบ้างนะ จะมีอะไรบ้างงวดถัดไปนะ โอเคนะครับ หนึ่งบวกหก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะได้เจ็ด ได้แปดบวกไปหนึ่งแต้มได้แปดนะบวกไปอีกหนึ่งแต้มได้เก้านะครับ นะเลขที่ออกก็คือ หกหนึ่งเก้านะครับผมเด่นไปที่เลขเก้าแล้วก็เลขเจ็ดนะ วันที่แปดที่ผ่านมานะ โอเคนะครับ อ้าวสิบ สิบล่าง เก้าบวกสอง สองบวกเก้าได้หนึ่ง หนึ่ง บวกเป็นแต้มได้สอง สองบวกไปอีกหนึ่งแต้มได้สามนะครับดันไปออกที่ หนึ่งเก้านะครับนะ วันที่แปดออกไปที่หกหนึ่งเก้านะ ไปออกที่ ข้างบนนะครับ ไปออกที่สองตัวบนนะ โอเคนะครับ สามหนึ่งผมให้ไปสามหนึ่งนะ ดันไปออกที่ ข้างหน้าหมดเลยนะสามหนึ่งนะครับ มีสองหนึ่ง สองศูนย์ สองหนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่งนะครับ แล้วก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะดันไปออกที่ข้างหน้าหมดเลย นะ ดันไปออกที่สามหนึ่ง สามหนึ่งหกหกหนึ่งเก้านะครับเลขหกตัวโอเคนะครับ เอางวดถัดไปจะมีอะไรบ้างนะครับ ดูกันครับแจกสูตรนะครับวันนี้แจกสูตรนะ วันนี้เป็นวันแจกสูตรมี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง ส่ง อ่า คอมเมนต์มานะครับบอกว่างานวันศุกร์มีอะไรบ้างนะครับให้ผมเอาลงให้ดูว่าจะมีอะไรบ้างที่เด่นนะ เอฟ ซี ส่งมา เจ็ดชั่วโมงที่แล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับผมรับทราบผมจะเอาลงให้เลยนะครับผมจะคำนวณให้ดูเลยนะครับงานวันศุกร์วันพรุ่งนี้นะครับพี่น้อง โอเคครับ วันศุกร์ที่จะถึงเนาะ หกบวกหนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ดนะเจ็ด บวกไปหนึ่งแต้มได้แปดบวกไปอีกหนึ่งแต้มได้ เก้านะครับยังมีเลขเก้าอยู่นะระวังให้ดีนะครับ เลขเก้ายังไม่หนีนะพี่น้องเอ้ย เลขเก้ายังไม่หนีนะ ผมบอกตรงเลยเลขเก้าเนี่ยนะไม่ยอมหนีเลยเอ้า งวดที่จะถึง บวกกันไป หนึ่งบวกหก หกบวกหนึ่งอ่ะสิบล่างจะมีอะไรบ้าง ได้เจ็ดเหมือนเดิม ได้เจ็ด เจ็ดบวกไปอีกหนึ่งแต้มได้แปด แปดไป บวกไปหนึ่งแต้มได้เก้าเอาละวะงานเข้าแล้ว พี่น้องเอ้ย นะ เจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าเลขเก้ายังมีอยู่นะครับชอบเลขเก้าอีกเหมือนเดิมนะ เลขเก้าเลขแปดนะผมชอบนะ เอา จัดไปพี่น้องเอ้ย นะวันศุกร์เราเจอกัน ที่ผมชอบ ในวันพรุ่งนี้เลขแปดเลขเก้า เอา เลขเก้ายังมีนะครับพรุ่งนี้อย่าทิ้งนะ นะ จะเล่นเป็นเลขวิ่งก็ได้นะครับเลขเก้านะเลขเก้าเลขแปดพรุ่งนี้ผมชอบเลขแปดเลขเก้านะครับพี่น้อง นะครับดูกันเอาเองนะครับ สูตรนี้สูตรไม่หลุดนะครับสูตรนี้นะเข้ามาตลอดนะ อ่ะ สูตรข้างบนสองตัวบนของเรายังไม่ทิ้งเลย นะครับ ยังไม่ทิ้งนะไม่แน่พรุ่งนี้จะเข้า อาจจะเข้านะ หลุดไป นะ แต่เด่นไปที่เลขศูนย์เลขหนึ่งผมบอกว่าเลขเด่นวิ่งไปที่เลขศูนย์ และเลขหนึ่งนะก็ดันไปไปเข้าที่หนึ่งเก้าด้วย นะผมบอกไปแล้วนะครับโอเคนะครับเอา พรุ่งนี้มีเลขแปดเลขเก้านะที่เด่นนะครับให้ระวังให้ดีระวังให้ดีนะครับ ทุกคนนะครับเพราะว่า แปดกับเก้าพรุ่งนี้มาอีกแน่นอนนะครับ เอาดูกัน ผมจะคำนวณสูตรที่ สูตรสองตัวบนนะครับเอา สองตัวบนมีอะไรบ้างนะครับพี่น้อง นะ มีอะไรบ้าง สองตัวบน สามหนึ่งหก หก หนึ่ง เก้า เรามาคำนวณให้ดูเลยนะ ในวันพรุ่งนี้ สามบวกเก้า เก้าบวกสามได้สอง นะครับ สองบวกไปอีกหนึ่งแต้มบวกหนึ่งคงที่ ได้สามนะครับ พรุ่งนี้เด่นไปที่สองกับสามนะ สองตัวบนนะครับสองกับสามเอ้า เลขวิ่งไปเลยนะครับพรุ่งนี้สอง เลขสองเลขสามนะครับ วิ่งไปเลยพี่น้องเอ้ย นะ แต่ผมชอบนะครับพรุ่งนี้ผมชอบนะ ผมชอบไปที่ เลขสองนะ ผมบอกตรงว่าผมชอบเลขสองอ่ะ หลักสิบบนมีอะไรบ้างนะครับ สิบบนสิบบนสิบบน นะ สิบบน อืมผมจำไม่ค่อยได้เนี่ยว่ะ สูตรนี้มันอยู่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 ที่ไหนนะ สูตรนี้นะ สูตรนี้ผมจำไม่ค่อยได้นะครับ นะ ลืมหลงหลงลืมลืมไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ อืม จำไม่ผิดนะ ให้ดูก่อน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 ว่าผมเอาไว้ที่ไหน วางไว้ที่ไหนแล้วพี่น้องเอ๋ย บวกหลักสิบ หลักสิบบน หลักสิบล่าง อ๋อเห็นแล้ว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  เห็นแล้วเห็นแล้ว อืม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  ใช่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 อ่ะ เห็นแล้ว เราจะเอา ตัวนี้นะ ใช่ละ จำได้ละ หกบวกหก ได้สอง สิบสองครับ ได้สิบสองนะได้สอง ได้สาม ได้สี่เอา นะ สองตัวบนนะครับนี่คือสองตัวบนนะ แต่พรุ่งนี้ผมจะลง ผมจะมาจับคู่ให้นะครับ อันนี้สองเอ่อบนล่างนะครับสองตัวล่างบนล่างนะครับ นะ แต่เลขเก้าผมยังชอบนะชอบนะครับ ผมชอบเลขเก้าเลขแปดนะพรุ่งนี้นะครับ โอเคครับ อ่ะ ตัวนี้มันไปยังไงมายังไงนะ ไปยังไงมาไงนะพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ สองตัวบน ลาวพัฒนา นะครับสองตัวบนลาวพัฒนา สิบทับห้า ทับหกเจ็ดนะครับเอา แต่พรุ่งนี้ผมจะมาลงให้ใหม่นะครับ พรุ่งนี้ผมจะมาลงให้ใหม่จับคู่กันเลยนะครับพรุ่งนี้น่าจะเข้านะพรุ่งนี้นะ นะ แต่เด่นเนาะเด็กเด่น ผมให้เด่นไปก่อนนะ หกหก หนึ่งเก้า นะได้สอง ได้สามนะครับเลขเด่นพรุ่งนี้นะ เด่นพรุ่งนี้ สองกับสามครับ สองกับสาม นะ แต่ผมชอบเลขสองนะบอกตรงๆเลย นะแล้วแต่ใครชอบเลขสามก็จัดไปนะครับ อ่ะได้สอง ได้สามได้สี่นะ นะครับ เอางี้แล้วกัน ผมจะจับจับ ให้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 ดูก่อนนะครับแต่พรุ่งนี้ผมจะมาย้ำอีกทีนะครับสองสอง สองสาม แล้วก็สาม สามสอง นะ สามสอง สามสาม สี่สอง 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 แล้วก็สี่สามนะ หกชุดเท่านั้นนะครับ มีแค่หกชุดนะครับพรุ่งนี้นะไม่เยอะนะ หกชุด นะครับ สองสองสองสาม สามสอง นะ แล้วก็สามสามสี่สองสี่สาม นะครับหกชุดนะ เอาพรุ่งนี้เรามาเจอกันนะครับ สองตัวบนนะครับนี่คือสองตัวบนนะครับ วันที่สิบทับห้าทับหกเจ็ดวันพรุ่งนี้นะครับ อ่ะเลขวิ่งวิ่งไปที่ วิ่งไปที่ เลขสองนะอุ้ยตายละ เขียนผิด วิ่งสอง แล้วก็สามนะ โอเคนะครับ ในวันพรุ่งนี้ผมจะมาย้ำเตือนใหม่นะครับ ผมจะเอาลงให้ใหม่ นะ อันนี้คำขอของ เอฟ ซี ท่านบอกว่า งานวันศุกร์นะครับคอมเมนต์มานะ นี่คือสองตัวบนลาวพัฒนาวันที่สิบนะ นะครับ สองตัวบนนะครับพี่น้อง นะ แล้วนี่คือ แจกสูตรคำนวณบนล่างลาวพัฒนา นะครับบนล่างลาวพัฒนานะครับ นะ โอเคนะครับ อ่ะรอผล รอผล พรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะ รอผล โอเคครับ นะแจกสูตรนะครับ นี่ผมแจกสูตรให้นะครับบนล่างนะครับแต่ วันที่แปดไปเข้าไปที่หนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้า โอเคนะครับหนึ่งเก้าเห็นกันแล้วนะครับ ผมแจ้งมาแล้วนะครับว่าเข้าไปที่สองตัวบนนะครับ โอเคนะครับเนี่ย แต่ผมให้เลขล่างนะแต่ไปเข้าที่ สองตัวบนนะ หนึ่งเก้านะครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจผมนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามของ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ นะ ผมหวังว่า วันที่แปดที่ผ่านมาอ่ะคงจะมีคน คงจะมี เอฟ ซี นะ ถูกนะครับนะ ถ้าใครไม่ถูกก็แจ้งมาให้ผมทราบด้วยนะครับ นะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับ นะ หนึ่งเก้านะครับ หนึ่งเก้า นะครับโอเคครับขอบคุณครับ